ก่อนที่จะยื่น offer เนี่ยแนะนำให้ทำอ่านตัว Strata Report
อืมใช่
Strata Report Strata ก็คือส่วนกลางเหมือนคล้ายๆคอนโดที่ไทยเนาะซึ่ง
อืม
report อันเนี้ยที่เราเอามาคือเราไม่สามารถแบบไปติดต่อ Strata แล้วเอามาเองได้ เขาต้องแบบว่าไปติดต่อคนทำเรื่อง Strata อีกทีหนึ่งคนเนี้ยก็จะเป็นคนที่แบบว่าจัดเรียงให้เราว่า สรุปแล้วงบประมาณของอพาร์ตเมนต์นี้ใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ในการแบบว่าดูแลอพาร์ตเมนต์
อืม
หรือว่ามีอะไรบ้างที่ต้องซ่อม
อืม
ในตัวอพาร์ตเมนต์อันนี้อาจจะเป็นแบบว่าหลังคารั่วนู่นนี่นั่นดังนั้นคนเนี้ยที่เราจ้างเขาก็จะแบบว่ารวบรวมมาให้ก็ทำเป็น report เราสามารถที่จะอ่านคร่าวๆได้
อืม
ต้องไปดูวิธีการอ่านเนาะว่าแบบว่าตัวเลขอะไรบ้างที่เราต้องสนใจ
อืม
ถ้าสมมติว่าตัวเลขแบบว่าเป็นปกติเนี่ย
อืม
ก็ไม่ต้องทำอะไรต่อ แต่ว่าสมมติว่ามี defect มีนู่นนี่นั่น มีตัวเลขน่าสงสัยเขาจะไปจ้างอีกคนหนึ่งมาอ่านแบบละเอียดเลย
อืม
เพราะมันมีบางตึกเหมือนกันที่แบบว่ากำลังจะขึ้นค่าส่วนกลางแบบว่า 3-4 เท่า เพราะตึกมันมีปัญหา
ใช่ ก่อนที่จะซื้ออพาร์ตเมนต์เนาะเน้นอพาร์ตเมนต์อะไรก็ได้ที่มันมี strata เนี่ยเราจะต้องอ่านตัว report นั้นให้ละเอียดให้มั่นใจได้ว่ามันไม่ได้แบบว่าจะมีผลเสียร้ายแรงมีการเก็บเงินเพิ่มนู่นนี่นั่น
อืม
ถ้าเกิดเราอ่านเจอแบบนั้นอะอพาร์ตเมนต์นั้นๆอะไม่ควรซื้อแล้วแหละ